ครับ มื้อนี้สิตึกปลาไปกินแลงพี่น้อง สิตึกปลาไปกินแลง โอ้ย ปลา เอาห้ำไปหมัก แต่ว่ามีแต่ปลาน้อยพี่น้อง แต่ว่าปลาใหญ่มันสิเข้าบ่ อ่ะ เดี๋ยวด่างแหก่อนพี่น้อง ด่างแหก่อน เราเบิ่งลุ้นนำกันพี่น้อง ลุ้นนำกัน มีปลาเข้าบ่ แต่ปลานี่น้อยหลาย แต่ว่าคาแหดอก แหห่างหน่อย ลุ้นพี่น้อง ลุ้น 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 เดี๋ยวจวดจะเข้ากัน ตั้งแห โอ้ แหขาดหลาย นะ ตัวได้อยู่ค่อยเอามาละ นี่พี่น้องมึงเด้อ จวด แล้วน้องลงละ ไปกันไปลองเบิ่ง โอ้ย เว้ย เห็นบ่เนาะ เห็นบ่เนาะ ตัวน้อย ตัวน้อย <laughs> นะ ติดแหก่อน ไปแล้ว ตัวบ่ใหญ่ปานใด ได้แล้ว หนึ่งตัวนี้ หนึ่งตัวหนึ่ง ก่อน เนี่ย ตัวที่สอง โอ้ย เกือบผิดเลยว่ะ อะไร หลังสาม เออ ที่สอง ตัวที่สอง สอง ตัวสอง ตาย ตัวส่ำกัน ตัวใหญ่ ตัวไม่ใหญ่เลย สาม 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 ตัวนี้เว้ย นี่ตัวนี้ เยอะตัวนี้ ตัวใหญ่เลยเนี่ย มีบ่เนาะ ยัง น้อย ห้ามหลอก สองตัว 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 ปักมือ แปะมือ ปักมือก่อน จะหลุดมือ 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 มาที่ไหนนี่ สิหาที่หกเลย ที่มันระบาดเนี่ย โอ่งจะหมดแล้ว หมดไป เบิดละมาบัด เจอตัวน้อยแล้ว ตัวเล็กๆ น้อยๆ โอ้ พี่น้อง โอ้ เนาะ สมโกโก้ แรงแล้ว โอเค โอเค เอา คงมีหลายที่ ปิดคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ไป 11 นาทีแล้ว